ไว้ contact 4YU 4P และขัน 4YU 4P และขัน
สงสัยแกหลับแล้วมั้ง
สวัสดีครับ ทดสอบสัญญาณครับพอดี วิทยุมันมีปัญหาครับท่าน 4LD Whisky ครับ
ทราบ H4RP สัญญาณชัดเจนดีมากเลยนะ ถ้าข้ามทุ่งนากันนี้กดทางวิทยุสื่อสารก็ได้นะ
ไม่พอดีเครื่องสงสัยมีปัญหา28 Echo มีปัญหาแล้วมั้งใช้ตัวนี้ไปก่อนครับพอดีเพิ่งภารกิจเลิกงานครับพอดีอาบน้ำ เลยทดสอบสัญญาณดู วันนี้ก็ไปลงโปรแกรมให้ท่าน 4EC แหละครับ สมัครใส่3จุดก็ได้ครับผม
อ๋อรับได้เลยนะ H4RP นั่นแหละ ถ้ายิ่งได้ไมค์นอกนะไมค์นอก ยิ่งจะใช้แบบว่าค่อนข้างคุ้มค่าเลยเพราะเสียงมันดังไง
VR VR บ้านเรา ชมรมบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น VR เรากลมกลืนแน่นแฟนกราบเรียนแฟนๆ1454375